สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยพ่อมาแล้วพี่น้องแฟนครับ FC เฮาตามคำเรียกร้อง หลายคลิปเราเห็นแต่พญาไตบ่เห็นแม่ยพ่อว่าซั่นคลิปนี้เราจะพาพี่น้องเฮาออกทงออกทางหาอยู่หากินคือเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความคิดฮอดคิดถึงแม่นบ่แม่
ค่ะ
แม่น
คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเด้อ
อืม
อันนี้แม่ละพ่อเฮ็ดอัน
คลิปเรียวนำ
คลิปเรียวคลิปสั่นน้ำมูอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ฝาก
ช่องลำเภาตะลุวันพี่น้อง
เอาช่องลำเภาตะลุวันเป็นของคลิปเลี้ยว
คลิปเรียว
โอ้ก็คือ
กะเน้นทั้งสนุก
เฮฮา
เฮฮาคือเก่าแต่ว่าสั้นๆ
โอ้ ตามสไตล์สองเท่า
สองเท่าคือเก่า
โอ้ นะครับตามสไตล์สองเท่าว่าสั่นแม่ลำเภาว่า แต่ว่าตอนนี้คือฝากพี่น้องทาง YouTube เฮาไปเบิ่งช่องเลี้ยวแม่ลำเภาลำเภาตะลุวัน
ค่ะ
แล้วก็สิไปฝากพี่น้องทางเลี้ยวเฮาเขามาเบิ่งช่อง YouTube ของลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับพี่น้องเอ้าพาพี่น้องเฮาไปยามเบ็ดเงียปู ออกทงออกตาคือเก่าเหมือนเดิมไปเดินนี่ครับพี่น้องหลังแรกเป็นไดพี่น้อง
หลังแรกแหกหมาน
บื้อท่าทางโพดโพดเสร็จเนาะเป็นยังไงเอาถือกันตัวนี้พี่น้องถือแล้ว
คือเป็นกุโลขึ้นมาสิ
อืมปลาอย่างไรไหมเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา อืมไอช่อนไอช่อนเอาเอาไปต้องพุ่นไปแปลนด้วยไหม
เป็นแฟนเต
เอออุป้าไอช่อนไอช่อนไอช่อน สดสดร้อนร้อนๆเลยพี่น้องอุป้าตัวใหญ่อยู่ตัวนี้งามงามอยู่งามอยู่พี่น้อง
ถนัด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 ใบผัก
โอ้ยถนัดใบปากควาปะนะอืมมันเจ้าใส่ย่างก่อนนี่ไหม
เนี่ยปู
โอ้ยปูอือหืออุป้าหนึ่งหมาย
หนึ่งหมายหนึ่งหมาย
หนึ่งตัวเอากอเบ็ดไว้ไหม
ขาดดิถุงขาดขาด
กอเบ็ดไว้แน่ละไหมกอเบ็ดไว้แน่ละ
กอกอใส่ใส่
เอามีตองอยู่ตัวอุป้าสายยนจัง
ที่บ้านกอกอใส่ใส่ก็ได้ว่าที่ว่า
สายจนจังพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
ปล่อยปล่อยแล้ว
เออจังจังเจอจังจังเจอจ้าจ้าโอ้ยเนาะ
สายเอ็นเอาไปเลย
วางไว้มึงนี่ดอก
โอ้เอาว่างไว้จังนะไป
ว่ามักจัง
เออบ่มักจังเดี๋ยวย่างๆน้ำกดสิบ่ให้ย่างน้ำกดบ่แม่นข่อยนี่บ่สิมาย่างน้ำกด
เอาเตี้ย
อย่าย่างไว้เลยแม่เนาะพี่น้องบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
เ
เออแล้วจำเอาจำเอาผู้ถอยหลังผู้ถือกล้องได้สิล่มพี่น้องได้สิไล่ตาโอ้ยซ่าโพดแม่ข่อยเอ้ย
หยอกกันคือเก่าเลยพี่น้องพี่น้องเขาก็สิว่าโอ้สองเท่านี่เพิ่นว่า
เอาซะนะ ย่างก่อนซะนะมันบ่ถนัด
ย่างก่อนก็ถอเว้ย
อืมโอ้ยบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าเฮานะครับเอาไม้ที่สองเป็นไหนแม่
เอาเอาเอา
เอาเอามีปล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 า
เอา
มีปลามีปลาเพิ่นเบิ่ง
ป่ามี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 
อืมเอาดึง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 หญ้าขึ้นมาเลยอู้ตัวตัวแม่นดีเลยอู้ตัวตัว เอาไม่ยอคือมันแต่พี่น้อง
ตุ๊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 
มีปลามีปลากำดีๆเริ่มจะหลุด
เอาถนัดมาปั๊มกับปาก
<laughs> โอ้ยตัวอยู่ในถุงก็บ่เอาปากมัน
โอ้
หัน
ยเฝ้า
โอ้
อันบ่อย่างเด้พี่น้อง
ย
อันป่ามันเป็นป่าไม้เด้เนาะ
เออปลาไม่
พอพอปนพออย่างนี้แหละ
อืมคันใดได้ตัวก็พ่อปนล่ะคันใดตัวเดียวบ่พอแล้วมันตะกี้เท่านั้นนี่
โอ้ย
อือหือ เอาเอาออกให้มันได้ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮาพี่น้องทางอีสานบ้านเฮาหลายๆคนพี่น้องเฮาถามมาว่าเป็นจังไดน้ออาจารย์ในทางบ้านเฮา ฝนตกดีดีพี่น้องแต่ว่าหังบ่เป็นน้ำเป็นตอน ตกเบิดมือบ่ได้น้ำพ่อกะคุ ตกสองมือสามมือก็บ่เป็นเก้า พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าปีนี้ฝนดีแท้เด้
หึ
ปีนี้ฝนดีแท้เด้อปีนี้
แม่นฝน ฝนก็ดีแม่ยายเผาก็ดี
แม่น
พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศน้ำบ้านน้ำซองเฮา นี่ครับ
พี่น้องมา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  รู้สึกสิเป็นมันมันแต่ว่า ผู้ใดไปใส่ก็พอได้อยากได้กินในบ้านเฮาเนาะ
อืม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 
ไปใส่ใส่ก็พอได้อยากได้กิน
หมายที่สาม เอานี่ที่หมายที่สาม
เอ้า
โอ้เด้นี่หลังนี่โอ้โอ้ปลาถึกปลาถึกปลาถึกโอ้โหโอ้
ย่างไก่ติ เอ้า เอ้าเอ้าเตะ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 
โอ้โห
เตะเตะเตะ
ย่างไก่ โอ้
ย่างไก่ลืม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 
เออ โตโตโต
โอ้หลังนี้เกี่ยวกอหญ้าเว้ย
อืม โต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 ดึงดึงดึง ดึงหญ้าเด้อบ่มันดึงเบ็ดขึ้นมาได้มันสิขาดตัวใหญ่ปานใดคือดินแฮงโอ้ ปัดโธ่วานป่าพี่น้องบ่แม่นหญ้า โอ้ย อืมคักๆเอาได้สามแล้วตัวนี้ ได้สามแล้ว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 
สาม สามแล้วเด้สามแล้วเด้
อืม โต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 ว่าแต่เฮ้ยแม่ยายเผานี่เหรอ โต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 
โอ้ยพี่น้อง ได้ถือแล้วกะ เกี่ยวจิ้วจังลัง
เบิ่งแม่ยายเผาปลดปลาพี่น้อง ปานนั้นว่ามืออาชีพ ปานนั้นว่ายูทูบเบอร์ว่าซั่น อึอึอะ
เวอร์ซื่อ
เวอร์ซื่อๆเวอร์เพ้อเวอร์เกิบแล้ว อึอึอะอะโอ้ หุนหูหุนหวย ออกอีดิเอออย่าว่างเตะเด้อระเบ็ดเนี่ย อืมจะไปเตะเบ็ดหันเตะก็เตะทั้งอัน แหลมมันก็อย่าออกง่ายหันเตะทั้งเงามันอย่าออกยาก ปะโตได้สามปะนะ ว่าโต
สามแล้วเด้
โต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 ว่าแต่
จิ้วจังลังเลยพี่น้องจิ้วจิ้ว
อืมเอาตั้งไว้นี่ละ อืม จัดเถอะ
โอ้ย มันถือมือคน
เป็นในบุเป็นอื้ออื้ออะอะในบุมันจะพ่อนี่ยูทูบเบอร์นี่
เอาก็ธรรมดาล่ะ
ยูทูบเบอร์ <laughs> ใส่เบ็ดไปมีพ่อมาใส่ไปสี่หลังหาหลังหกหลังนี่แหละพี่น้องมันถือบ่ไหมว่าพี่น้องเขามาเบิ่งกันนะครับเอาอย่าไล่หูไล่ตาเด้อพี่น้องเอ้ย ยังอีกจักหลัง
จังว่าลืม
เป็นไง
เดี๋ยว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 
โอ้ยังอยู่
โอ้อันนี้อันอันนี้มีแต่คุณป้ลูคุณปลูคุณปลู
โอ โอ้โอ้ใส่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 เสียบแบบใดมาให้พี่น้องเบิ่งดูถอด้
โอ
ถอดมาให้พี่น้องเบิ่งดูโอ้เสียใส่แบบนี้
คุณปลูคุณปลู
อืมใส่แบบนี้พี่น้องโอ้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 เฮาก็เอาเฮาเฮาใส่นี่เฮาใส่อันเอาไปใส่ช้อนขี้ดินหรือหยุมหญ้า
เอาหยุมหญ้าไว้นี่ล่ะ
เอาใส่หยุมหญ้าไว้
ใส่ตายสอนไว้
โอ้ไป <laughs> บอกพี่น้องให้รู้จักว่า
ไอ้ตายสอนไว้ว่าใส่แบบนี้แบบนี้แบบนี้เด้อว่าซั่น
ใส่หยุมหญ้า อืมเอามันเบิดเบิดซ้ำนี่ล่ะ ถ้าพี่น้องเฮากลับบ้านกลับซอง
แม่นเพราะว่าบ่ใส่ไว้หลาย
ไม่ใช่อะไร
ซุมซุมบ่ถือกันบ่พาไปเบิ่งนะ <laughs> พาเบิ่งแต่ซุมถือกนี่ล่ะ <laughs> แม่นสิบกว่าหลังเลยพี่น้อง
โอ้พาเบิ่งซุ่มมันเถอะใส่ไปสิบกว่าหลังนี่ล่ะมันถือกอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องนะครับอีสานบ้านเฮา
จ้ะ ค่ะ
บรรยากาศยามมื้อเช้าเช้านี่กับการเข้าเขียวนะครับพี่น้องเอาขอบคุณความมาความแม่พี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินแล้วก็อย่าลืมติดตามทั้งคลิปช่องเรียวลำเภาตะลุวันนะครับเอาสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บปาด
จ้า
อยู่ดีกินแซ่บสู้คู่สู้คนปราศจากโรคไข้ไข้เจ็บพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ